ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันนี้เราก็มารวมตัวกันเพื่อจับฉลากในงานแข่งของ Asian Championship ในวันเสาร์นี้นะครับ ก็กรุ๊ปก็จะแบ่งตามนี้ครับ แต่ละกรุ๊ปก็จะมีแต่ละประเทศนะฮะ5ประเทศครับ กรุ๊ป A ก็มีไทย ฟิลิปปินส์ มาเลเวียดนาม สิงคโปร์ตามนี้ครับ รวมกัน4กรุ๊ปครับ ทีมที่เขาแข่งขันก็มีตามนี้ครับ เวียดนาม 2 ทีมนะครับ ประเทศไทย 4 ทีม ฟิลิปปินส์ 4 ทีม มาเลเซีย 4 ทีม สิงคโปร์ 1 ทีมนะครับ ก็จะมีสล็อตว่างบ้างนะครับ ตามสัดส่วนที่เขาส่งทีมมานะ การสุ่มเนี่ยทำโดยการใช้โปรแกรมสุ่มนะครับ ที่เคยใช้ในการจับ lucky draw มาแล้ว หรือการจัดกลุ่มในซีทัวร์ครั้งก่อนๆนะครับ ก็เพื่อความโปร่งใสนะฮะ ก็จะมี 5 โฟลเดอร์นะครับ มาเลฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ประเทศไทย และเวียดนามนะครับ เปิดให้ดูนะฮะ มาเลเซียก็ 4 ทีมตรงตามนี้นะครับ ฟิลิปปินส์ก็ 4 ทีมตรงตามนี้เช่นกันนะ สิงคโปร์ครับมี 1 ทีมก็จะมีช่องว่าง 3 ช่องครับนี่ครับ สิงคโปร์ free slot 1 2 3 ก็ว่ากันไป ประเทศไทยครับ 4 ทีมตามนี้นะ เวียดนาม 2 ทีมครับ มี free slot 2 ช่องเหมือนกัน โอเคครับมา เข้าสู่โปรแกรมสุ่มนะครับนี่ ก็เลือกไทยมาก่อนนะฮะ มันติดพร้อมกันได้หมดหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน ไม่ได้เนี่ย เอาใหม่ ก็ไหนๆไทยอยู่บนสุดก็เป็นไทยก่อนนะครับนี่ บล็อกนี้จะเป็นช่องของทีมประเทศไทยนะครับ ต่อมาก็เป็นฟิลิปปินส์แล้วฮะเรียงตามนี้ไปเลย ฟิลิปปินส์ ต่อมาก็เป็นทางส่วนมาเลเซียนะครับ ตามด้วยเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์ เอาละครับก็จะเริ่มการสุ่มกรุ๊ปแรกนะครับ 5 ทีมแรกที่อยู่กรุ๊ป A นะฮะ มาก่อนครับประเทศไทยนะครับ เป็น G-Speed Dead Cloud นะครับของประเทศไทยในกรุ๊ป A นะครับ G-Speed Dead Cloud ครับ มาครับในส่วนของประเทศฟิลิปปินส์ครับ จะเป็นทีมอะไร เป็นที่1นะ Generation of Miracle นะครับของฟิลิปปินส์ ต่อมานะครับ ทีมจากมาเลเซียครับ Singularity นะครับมา อยู่ในกลุ่ม A ส่วนทางเวียดนามนะครับจะเป็นทีมไหนหรือเป็นช่องว่างครับ ก็เป็นทีม Mega Creep ครับ และสุดท้ายครับจากสิงคโปร์ครับ จะมีทีมอยู่ด้วยฮะในช่องนี้ ก็เป็น free slot นะครับ ก็คือไม่มีช่องนะ มาดูกันต่อครับกรุ๊ป B ครับ ประเทศไทยก่อนเลย เรียงตามเหมือนเดิมครับ เป็นทีมที่1ของไทย Oxide System ครับ ต่อด้วยฟิลิปปินส์ครับ โครซีโร่นะครับ ตามด้วยจากมาเลเซียครับ เป็น GR Chaos B ครับ เวียดนาม แล้วก็สิงคโปร์นะครับ ก็เป็นทาง Synapse นะฮะสิงคโปร์ ซึ่งมีอยู่ทีมเดียวนะครับ ต่อมาครับ ในกลุ่ม C ครับ ทีมประเทศไทยครับ ทีมที่ 3 ทีมปอลิงนะครับ ตามด้วยทางทีมฟิลิปปินส์ครับ Unpredictable ครับ ตามด้วยทางทีมมาเลเซียนะครับ GR Chaos A ครับ ทางส่วนของเวียดนาม ก็เป็น free slot อีกหนึ่งนะฮะ สิงคโปร์เป็น free slot ครับ แต่กดให้ดูนะครับว่าไม่ได้ล็อกแต่อย่างไร free slot 3 แล้วก็มาอยู่ในกลุ่มสุดท้ายนะครับ ประเทศไทยก็ต้องเหลือที่สุดท้ายแล้วเป็นทีม EXC นะครับ ก็นี่ฮะ EXC นะครับ ขึ้นมาแล้ว ส่วนทางฟิลิปปินส์ก็เหลือเป็น Ensession ครับ มาเลเซียก็เป็น Invasion นะครับ พอเหลืออยู่1ทีมนะฮะ ส่วนเวียดนามและสิงคโปร์ก็เป็นช่องว่าง สล็อต 2 แล้วก็สล็อต 4 นะครับ ตามนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ กรุ๊ปก็ออกมากันแล้ว แข่งขันวันเสาร์นี้นะครับ รับชมกันได้ ผ่านทาง PlayCyberGamesTV ครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีนะครับว่ากลุ่มไหนมีใครกันบ้าง ก็นี่นะครับเป็นกรุ๊ปนะฮะ ที่จับเมื่อกี้ ก็กรุ๊ป A ครับเป็น G Speed Dead Cloud ครับ Generation of Miracle Singularity Mega Creep แล้วก็ สิงคโปร์ Free Slot 1นะครับ กรุ๊ป B ครับประเทศไทยเป็น Oxide System ครับ ฟิลิปปินส์เป็น Crow Zero มาเลเซียเป็น GR Chaos B เวียดนามเป็นทางทีมของ GBT นะครับแล้วก็สิงคโปร์ก็เป็นทีม Synapse ครับ ทางกรุ๊ป C ครับประเทศไทยเป็นทีม Pauling นะครับ ฟิลิปปินส์ทีม Unpredictable มาเลเซียทีม GR Chaos A ครับ เวียดนามเป็นช่องว่างที่ 1 และก็สิงคโปร์เป็นช่องว่างที่ 3 นะ free slot กรุ๊ป D ครับประเทศไทยเป็น EXC ครับฟิลิปปินส์เป็น Ascension มาเลเซียเป็นทีม Invasion นะครับ เวียดนามก็เป็น free slot 2สิงคโปร์เป็น free slot 2เช่นกันนะครับ ก็จบเรื่องกรุ๊ปแล้วนะครับสำหรับ Asian Tournament นะครับในวัน เสาร์ที่ถึงนี้นะฮะ เสาร์ที่ 22 ครับมาพบเจอกันได้นะครับ ส่วนวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันเสาร์นะครับ